สวัสดีค่ะ ช่วงข้อมูลสุขภาพมาแล้ว มีสาเหตุตื่นนอนตอนเช้าแล้วยังง่วงเพลียไม่มีแรงมาฝาก แปด สาเหตุตื่นนอนตอนเช้าแล้วยังง่วง หนึ่ง ความเหนื่อยล้า มีภาวะหลายอย่างที่ทำให้เกิดความเหนื่อยล้า แต่ไม่ได้ทำให้ผู้คนรู้สึกเหมือนพร้อมที่จะหลับเสมอไป สอง การใช้ชีวิตแบบเหนื่อยนิ่ง หากคุณใช้ชีวิตแบบเหนื่อยนิ่งร่างกายของคุณจะคุ้นเคยกับการใช้พลังงานในระดับต่ำ ดังนั้นคุณอาจรู้สึกเหนื่อยล้ามากกว่าที่ควรจะเป็นเมื่อพยายามทำกิจกรรมประจำวันพื้นฐาน ควรออกกำลังกายระดับปานกลางถึงหนักอย่างน้อย หนึ่งร้อยห้าสิบ นาที สองชั่วโมงครึ่ง ต่อสัปดาห์ สาม ความวิตกกังวลหรือภาวะซึมเศร้า การมีความวิตกกังวลหรือภาวะซึมเศร้า สามารถทำให้ร่างกายใช้พลังงานมากเกินไปได้ ภาวะเหล่านี้ยังสามารถส่งผลเสียต่อเวลาที่ใช้ในการหลับ รวมถึงว่าคุณตื่นนอนกลางดึก สี่ การนอนหลับที่ไม่สม่ำเสมอ บางครั้งตารางเวลาของเราจะแตกต่างกันในวันธรรมดา และวันหยุดสุดสัปดาห์ตารางเวลาอาจผันผวนสำหรับผู้ที่มีงานเป็นกะด้วย ห้า ภาวะขาดน้ำ ซึ่งจำเป็นต่อการทำงานหลายอย่าง รวมถึงการย่อยอาหารการสร้างฮอร์โมนและสารสื่อประสาท และการส่งออกซิเจนไปทั่วร่างกายการขาดน้ำเชื่อมโยงกับการลดลงของความตื่นตัว และการเพิ่มขึ้นของอาการง่วงนอนและความเหนื่อยล้า หก สภาพแวดล้อมหรือกิจวัตรการนอนหลับที่ไม่ดี การมีสุขอนามัยการนอนหลับที่ดีรวมถึงการทำให้ห้องนอนของคุณมืด เงียบ และเย็นในเวลากลางคืนและใช้ห้องนอนสำหรับการนอนหลับและการมีเพศสัมพันธ์เท่านั้น หลีกเลี่ยงการดื่มเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนน้อยกว่า หก ชั่วโมงก่อนเข้านอน และจำกัดการบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์และอาหารหนักหรือเผ็ดอย่างน้อย สอง ชั่วโมงก่อนเข้านอนแอลกอฮอล์สามารถป้องกันการนอนหลับในระยะลึกได้ และอาหารดังกล่าวอาจทำให้เกิดปัญหาทางเดินอาหารที่รบกวนการนอนหลับเพื่อฟื้นฟูร่างกาย เจ็ด ปัญหาจากคู่นอน คนที่คุณนอนด้วย หรือสัตว์เลี้ยง มีผลกระทบอย่างมากต่อการนอนหลับของคุณ บางทีคู่นอนของคุณอาจมีปัญหาการนอนหลับและนอนกรนหรือพลิกตัวไปมา หรือบางทีบุคคลนั้นอาจมีตารางเวลาที่แตกต่างกันซึ่งรบกวนการนอนหลับของคุณ สัตว์เลี้ยงก็สามารถรบกวนตารางการนอนหลับของคุณได้เช่นกัน เนื่องจากพวกมันไม่ได้มีรูปแบบการนอนหลับเหมือนกับมนุษย์ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือหากคู่นอนของคุณนอนกรน แปด ความผิดปกติของการนอนหลับ ความผิดปกติของการนอนหลับเป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่สามารถลดคุณภาพการนอนหลับได้อย่างมาก เมื่อคุณตื่นนอนคุณจะไม่ได้รับการนอนหลับในระยะลึกอีกต่อไป และโดยปกติคุณจะไม่สามารถหลับเข้าสู่การนอนหลับในระยะลึกที่สุดได้ทันที การดึงผู้คนออกจากระยะการนอนหลับที่ลึกที่สุดนั้นโดยการปลุกพวกเขา จะส่งผลให้โดยทั่วไปใช้เวลาน้อยลงในการนอนหลับในระยะที่ลึกที่สุด ใครมีอาการดังกล่าวบ้างคะ ฝากกดติดตามกดถูกใจช่องของเราด้วยนะคะ